ก็ย่างงามเลยจ้ะ อืม อุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เพ้นสิมาหาหน่อไม้อยู่กอหลังบ้านของเพ้นนี่แหละจ้าค่ะตอนนี้กำลังนอกำลังงามเลยจ้าเพ้นว่าจะเอาไปต้มกินกับแจ่วนะจ้าหรือเอาไปต้มแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะกำลังนองามเลยจ้าช่วงนี้ฝนตกกันเกือบทุกมื้อเลยจ้าหน่อไม้ของเฮาก็มีแต่นออุบอวบงามๆเลยจ้าแหนงกับแหนงใหญ่ๆจ้าไปเก็บกับเพ้นเลยจ้า แหนงนี่กำลังอ่อนๆงามๆเลยค่ะนี่ อืมมึงนี่จ้า นอนนี่กำลังงามเลยจ้าเดี๋ยวเพ้นเสียไปตุ่มไว้เนาะค่ะมีอยู่สองสามนอจ้าแล้วก็แหนงหน่อยมันนํค่ะ ช่วงนี้ก็สิแก่แก่แล้วจ้า อืม อืม เป็นตาหวานเนาะจ้านี่ อืม จ้ะอืม นองามงามงามจ้ะมันถืกน้ำฝนค่ะฝนตกเมื่อคืนเลยจ้ะเมื่อคืนนี่ค่ะผุนนอหนึ่งกับเพ่นเดี๋ยวเพ่นแซวอีกค่ะนอหนึ่ง อืมอ่ะตัวแหนงนี่ก็สิฟันออกค่ะแหนงน้อยๆนี่ ไข่นอใหญ่ของเขาได้เกิดขึ้นใหม่จ้ะแต่พอเขาก็ฟันออก แต่งสาวไปเขาพร้อมแล้วค่ะให้เขาได้เกิดนอใหญ่ๆแล้วก็ให้ได้กินตลอด ตลอดปีเลยจ้ะนี่ โอ้ยอยู่เลิกๆเลยพ่นนะ จิ้มเอาข้างในก่อนค่ะเสียดายมันเนาะ อ่อนๆเลย อืมจ้ะ แหนงนี่ก็ย่างงามเลยจ้ะ อืมพ่นนะ แต่เสียงเสียงดังหักนี่ก็ยังเป็นตาแซ่บเลยเนาะค่ะ อุ้ยพ่นนะค่ะ อันนี้แหนงบักย้ายเลยจ้ะเดี๋ยวเพ่นสิพายางเบิ่งอ่านรอบๆต้นเนาะจ้ะว่าหน่อของเขากำลังเกิดหลายส่ำใดเนาะค่ะเป็นหน่อไม้กิมซุ่งเด้อจ้ะปลูกง่ายน้ำค่ะปลูกกอเดียวกินได้ตลอดทั้งปีเลยเด้อจ้ะแหนงก็งามค่ะแหนงก็ใหญ่หน่อก็งามค่ะรสชาติก็ยังแซ่บอีกเด้อจ้ะ แหนงที่เกิดจากลำต้นค่ะนี่ อืมเห็นไหมจ้ะพุ่น ปาดออกขาวๆข้างในขาวๆอวบๆเลยค่ะ เป็นนอตาเตากำลังเกิดขึ้นนะคะนี่ จ้านี่เห็นบ่ค่ะกำลังสิเกิดขึ้นในนอนี่สิบักย้ายเลยเด้อจ้าเดี๋ยวแฉมาเบิ่งอีกนอหนึ่งเนาะค่ะนี่นี่นอหนึ่งจ้า นี่นอนี่กำลังสิแตกขึ้นมาเลยจ้าอย่างงามเลยค่ะสิปล่อยให้เขาใหญ่เนาะค่ะแหนงน้อยแหนงใหญ่กำลังสิเกิดเต็มเลยจ้าเฮาก็ค่อยอั่นทำความสะอาดหรือว่าหักแหนงน้อยๆนี่ออกเนาะค่ะเพื่อให้นอใหญ่ของเขาเกิดขึ้นสวัสดีจ้า ได้หน่อไม้มาแล้วค่ะก็จะเอามาฝานเนาะจ้าเอามาฝานเป็นบางๆเนาะค่ะเพื่อจะเอาไปต้มให้ได้จืดเร็วๆเนาะจ้าอันนี้ก็จะเป็นนั่นนั่นแหนงหน่อไม้ที่เกิดอยู่น้ำลำต้นเนาะจ้าเบิ่งหน่อบักย้ายนึงค่ะเอาอันเฮ็ดกินแบบนี้ก็ไว้ถ้ากินกับแจ่ว เนาะค่ะไว้ถ้ากินกับแจ่วกะปิกินกับแจ่วอัน ปลาแดกบองเนาะจ้านี่ค่ะ ตัวนี้ตัวใดแก่ๆเขาก็ตัดออกจ้านี่ เพิ่นสิฝานเป็นนั่น แผ่นบางๆเอาค่ะนี่ ฝานเป็นแผ่นบางๆก็สิได้ต้มจืดเร็วค่ะ หรือว่าอั่นบ่อั่นเฮาบ่ฝานเป็นชิ้นบางๆเฮาก็ต้มแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าต้มแบบนี้มันสิได้รสชาติแซ่บกว่าเด้จ้าแต่ว่ามื้อนี้ก็สิลองเฮ็ดชิ้นบางๆเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อสิได้จืดเร็วค่ะ สิต้มไว้ถ้ากินตอนเที่ยงเด้อจ้านี่ หน่อนี่ก็งามงามนี่ เป็นหน่อไม้กิมซุ่งจ้าหน่อไม้กิมซุ่งนี่สิปลูกได้กินตลอดปีเลยจ้าแต่ว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็รดน้ำเด้อจ้ารดน้ำรดน้ำทุกมื้อเขาก็จะได้เกิด นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เริ่มแก่ๆเราก็แค่ปาดออกน้อยเดียวพอจ้าปาดออกหลายก็เสียดายเนาะค่ะนี่ อ่อนๆอยู่ดอกจ้านี่ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเด้อจ้า เฮ็ดกล้วยฉาบอยู่จ้าเพิ่นเฮ็ดกล้วยฉาบส่งอั่นลูกค้าอยู่ค่ะก็เลย เห็นหน่อไม้งามๆก็เลยสิเอามาต้มไว้ซะก่อนเนาะค่ะเอาต้มไว้เพื่อเราจะได้กินตอนเที่ยงค่ะนี่ค่ะหน่องามๆแบบนี้เลยจ้า ส่วนแหนงน้อยๆนี่ค่ะเพิ่นก็สิ เอาเฉพาะที่เป็นขอๆมันค่ะตัวใดอ่อนเราก็จั่งเอา นี่จ้ะ ตัวนี้เราก็ตัดถิ้มค่ะตัวนี้ก็เอาได้เราก็เอาแบบนี้เลยจ้ะ ตัวแหนงน้อยมันก็สิได้ ต้มก็แซ่บอีกรสชาติหนึ่งค่ะ ถ้าปลูกหลายๆนี่สามารถขายได้เลยเด้อจ้ะแต่ว่ากอนี่เพิ่นก็ยังขายได้คือกันเนาะค่ะก็มีคนอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้าเพิ่นก็มาขอซื้อเทื่อละห้าเทื่อละสิบเนาะจ้าหน่อหนึ่งก็หน่อละสิบบาทสิบห้าบาทก็แล้วแต่หน่อน้อยหน่อใหญ่ ค่ะเหลือกินเราก็ขายค่ะ ถ้าผู้ใดมาขอก็ให้คือกันเด้อจ้ะบ่แม่นว่าสิขายอย่างเดียวเด้อจ้ะผู้ใดขอก็ให้ค่ะเขาเจ้าอยากกินเราก็ให้เพิ่นค่ะแบ่งปันกันไปกินจ้า นี่ตัวนี้แหนงบักใหญ่เลยค่ะแหนงตัวนี้ ตัวนี้แก่แล้วค่ะ ตัวใดอันขอๆมันแก่จั่งซี้เราก็ตัดออกเป็นแบบนี้เลยจ้า ว่าสิไปหาหน่อไม้ป่าจ้าก็ยังบ่ทันได้มีเวลาอยู่จ้าช่วงนี้ก็งานก็หลายหลาย อยากไปหาหน่อไม้ป่านะจ้าหมู่เป็นเป็นหน่อแดงๆนี่จ้าเคยเห็นบ่จ้าหน่อไม้ป่า หน่อแดงๆที่มันเกิดอยู่นำฝั่งห้วยนะจ้าที่มันเกิดแบบอันตามธรรมชาติแล้วก็สิมีหนามหลายๆน่ะค่ะ โอ้ยหักซ้ำ ตัวนี้อ่อนอยู่จ้ะเอาเลย นอนี่ถ้าเอาแกงนี่ก็อิ่มเด้จ้ะนี่อิ่มนี่เฮาใส่อันน่ะ อันเห็ด ใส่เห็ดอันน่ะเข็มทองหรือว่าใส่เห็ดหูหนูแล้วก็ใส่ อันบักอือหรือว่าใส่ฟักทองลงไปเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ผักขา ลงไปนี่อู้ยอย่างแซ่บเลยเด้จ้ะถ้าผู้ใดมักอันใส่อันกระดูกหมูน้อยนึงก็ได้เด้อจ้ะเพิ่มรสชาติให้ให้แซ่บขึ้นให้นัวขึ้นนะคะนี่ ถ้าสิแกงแบบลาวๆแบบบ้านนอกเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะแซ่บคือกันค่ะ กินแกงหลายก็จนว่าเบื่อแล้วล่ะจ้าเพิ่นก็เลยสิเอาแตะต้มไว้แล้วก็กินกับแจ่วเนาะค่ะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้อ่อนอยู่จ้ะนี่ ตัวใดอ่อนเราก็ฝานเอา ฝานเปียกออกแล้วก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้านี่ เฮ็ดเป็นอันแผ่นบางๆชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะต้มก็จะได้ แบบว่าจืดเร็วจ้ะนี่แบบนี้ มันจะได้จืดเร็วนะจ้ะ ใส่เกลือน้ำจักน้อยก็ได้ค่ะเพิ่มรสชาติให้มันเค็มๆน้อยนึงค่ะแซ่บคือกันค่ะ ตัวนี้ก็บ่ต้องเอาออกแล้วจ้ะนี่ก็ฝานออกแบบนี้แหละค่ะ คันบางหลายก็ รสชาติก็สิของหน่อไม้ก็สิหาย ฝานให้ได้ ส่ำนี้ โอ้ยเหี่ยเสียดาย ส่วนปลายตัวนี้ก็ตัดออกเลยจ้าแบบนี้ค่ะ ฝานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจะเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็เอาไปต้มเลยจ้าก่อนต้มเราก็ใส่เกลือหน่อยนึงน้ำเดือดๆเด้อจ้าแล้วก็ถิ่มลงไปเลยจ้าเพราะว่าจะได้จืดเร็วค่ะต้มสามสิบนาทีหรือว่าถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้จ้าเพิ่มให้เขาจืดเร็วๆจ้าไปต้มกันเลยนะจ้า